สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้กลับมาพบกับผมอีกแล้ว ในส่องสายฟ้าพารวยมื้อนี้ก็สิได้พาเดือนสกาวกับมด Channel ไปเบิ่งตัวเลขยอดผ้าป่าวัดป่าประสานนิยมอยู่บ้านผมเอง ไปเบิ่งนำกันนะครับว่ามันสิเป็นตัวเลขตัวใด
แต่คนเราคนไม่เป็นได้ดอกเพราะว่าแล้วก็เลยเล่าว่าเลยผู้ผู้สุรศักดิ์จะมันตายนี่ยังสุรศักดิ์อุดยาวเป็นคนนครพนมเราจบเกษตรไปเรียนรอดอห้าปีแล้วเป็นว่าที่ร้อยปีจะเป็นคนจังหวัดนครพนมเขาไปสอนโรงเรียนก็เปิดใหม่ๆปีแรกติดกันกับวัดเขาจำพรรษาแต่อาศัยน้ำอยู่ในโรงเรียนนี่แหละเขาเป็นผู้สูบน้ำสู่คู่ใส่กับนักเรียนกับอาจารย์เลิศ
ปีได้ระบาดนี้
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ผมก็มาสิรู้จักนำเนาะ
บอกเขาจักละเจ้าว่าว่าให้ฟังตัวบ่ทันได้เกิดเขาไปจำพรรษาพุ่นปีสองหนึ่งอยู่เชียงใหม่หนึ่งเก้าจนไปจำเพชรบูรณ์ส้มนั่นก็จำอยู่ช่วงดาวตั้งแต่หนึ่งสี่พุ่นอยู่ช่วงดาวน้ำปูจันทร์เขาไปกลับมาแล้วก็ไปจำเพชรบูรณ์อีกพรรษาหนึ่งไปอยู่ร้อยเอ็ดอีกพรรษาหนึ่งอยู่เชียงใหม่พรรษาหนึ่งบ้านนี่ก็อยู่ช่องดาวสิบกว่าบ้านก็ไม่อยู่ทั้งผู้น้อยนี่ก็สามสิบกว่าไปตั้งวัดหันเลยบ้าน
ผม บ่ทันเกิดอยู่ ยึดเลย
ยึดเลยเดี๋ยวยึดไว้ให้ลูกให้หลานเขาบอกไปยึดไว้หันก็เป็นหน้าเขาเบิดเป็นให้เขาเบิดเลยเขาเจ้าไปแบ่งกันเบิดเลยเขาเจ้าแบ่งกันเบิดเลยนี่มันผู้น้อยเลยพอออกงา
เฮ็ดผ้าป่าตัวครับเฮ็ดเฮ็ดถนนขึ้นไปนั่น
พอ พอออกงา
ดีๆกัน
พอออกเสายังอยู่มีชีวิตอยู่ตัวเสาพี่ไอ้ตัวงาบ้านนี้ก็พอตู้โห่ตายแล้วพอจะถมเอาแล้วก็
แม่นบ่ครับ อ้าบ่เฒ่าเด้ปู่ ได้ได้จักพรรษาแล้วปู่นี่
ปูใบเนี่ยก็ยังอยู่เนี่ย ฮะ
ปู่นี่จักพรรษาแล้วครับบ่เฒ่าเด้
นับเบิดนี่เฮาก็พอดีคันนับจะเป็นเน้นมากเลยก็พอดีห้าสิบพุ่น
อายุปู่ได้ไหมครับ
อายุเนี่ยอายุเขาจะได้หกสิบเจ็ด
อ๋อหกสิบเจ็ดปี
อืมเขาก็มีแต่บวช
บ่เฒ่าเลยเดะนี่
มีแต่มีแต่บวชเนาะเฮาก็ได้คิดแต่บวชอยู่บ้านสิบกว่าปีเนาะ
ครับ
ทุกมีมีแต่อยู่วัดบ้านนี่มันเนี่ยหาแม่น้ำมันนี่มันบ่บ่มีแล้วเนี่ยมันมาย่นแล้วก็มีอีกคนหนึ่งท่านเจตนั่นจบปหกแล้วไปน้ำมันจานสวยน้ำอายแกไปไปอยู่น้ำอาจารย์เทศเฮานี่เมื่อเป็นผู้อาจารย์สวดกับจารย์ดิษนี่บวชเป็นปูน้องหลวงสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าท่านเจตนั่นเขาพอดีเขาขึ้นไปอยู่ผู้น้อยอันมันออกพรรษาแล้วเขาไปวันที่สิบสองธันวาสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเขาขึ้นไปหันก็ทำเป็นสองเก้าเดือนธันวามันยี่สิบสองวันที่สิบสองเขาเขาขึ้นไปบ้านนี้ก็พี่บัดพี่เพิ่นยังไปยัดพระขึ้นมาสองเก้าที่ท่านเกศเพิ่นยังไปยัดคนตู้นิ่นเลยม่นเฮากับจานดิดนี่มาสวดนี่ มหาเขตเนี่ย เพิ่นก็ไปอยู่ลมหลายปีอยู่แล้วกับอยู่วัดโพ เป็นอยู่น้ำอาจารย์เทศนี่แหละ ไปตั้งแต่บ่ทันบวชเลยออกปหกแล้วก็ไปเลยไปเรียนเอามหาอยู่วัดโพธิสมพรสอบตกปีหนึ่ง ยังได้ไปเรียนทำสามประโยค
ป้าปูของ
สวัสดี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับเดือนสกาวแล้วก็เดือนคนเดิมนะคะ
เบิ่งก่อนบัญชี วัดบัญชีวัดครับ
วันนี้ก็ อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ
ถ้า
วัดวัดหนึ่งก่อน วัด
ไหนวัดอาตมานี่บ่
เขาอยากสร้างอยากแปลงนะครับวัดป่า
วัดอาตมานี่วัด
วัดสโมสร
เจริญชัยวัดทางการมันแต่วงเล็บมันวัดผู้น้อย
วัด ทางผลวัดสโมสรทางนี้ วัดป่าประชานิยม
วัดนี้ไหมวัดนี้ไหม
วัดนี้วัดประชานิยม
วัดป่าประชานิยม
วัดประชานิยมนะคะร่วมสร้างสร้างเพิ่นสร้างยังกับปัว
วัดป่าประชานิยม
ฮะ
เพิ่นสร้างยังกับ
ทางเจดีย์
เจดีย์พิพิธภัณฑ์
พิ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 ธภัณฑ์
พระ
ที่
อ๋อ
รา
ปก
ชยามุนี
พระราชยานมุนี
หลวงปู่บุญมีจิต
ทิตปุญโญ
ค่ะ
ขอฐานเออทิตปุญโญ
ทิต ปุญโญ
ค่ะ มื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาส
มาเบิ่งอัน
ผู้มี
ดี
นี่ไทยเอานี่
บุญหลาย ทิตปุญโญเป็นผู้มีบุญหลาย
ค่ะ
นี่ไทยเอา
คน ชื่อกับบุญ
มื้อนี้
บัญชีนี่
มี
มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสดีนะคะ
นามสกุลก็เป็นผู้ที่
ก็
มีบุญที่เป็นที่มั่นคง
คือ มา หาปลาน้ำเพิ่นแต่ว่าบ่ทันดอกคนบ่มีแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะมากับแอดมินเฮานะคะ
คน อ่า มาช้าเขาเจ้าเมื่อมัน
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับ
คือ
ครูก็มาบอกแต่บันหลวงหน่อย
ที่ทางวัด
เขาเจ้าก็บ่อยู่หรอกเนาะเขาเจ้าก็ไปแล้วไปแล้วเฮาก็เลยมานะครับท่านผู้ชมคนก็บ่หลายดอก
เมื่อกับฝนตกในห้ำไปอันนี้ก็เลยนั่นเลยเลยนั่น ไปลบแล้วแต่พ้นแต่เบอร์
คือเฮามีแต่เฮานะคะกับปู่อยู่องค์หนึ่ง
ออกพรรษาพุ่น
มาต่อยอดน้ำเพิ่นไปเบิ่งยอดน้ำเพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะก็คือ
เออ เออ
ยอดเพิ่นนี่เข้าตลอดเด้แต่คือเพิ่นว่าคันมีผ้าป่าเขามานี่มันสิถือตลอดนะฮะไปเบิ่งยอดน้ำกันไปฟังปริศนาน้ำปูว่าปูว่าจังใดแล้วก็ได้เลขจังใดเนาะคะเนาะปูเฮาว่าซั่นเข้าไปนะครับท่านผู้ชม
ยอดพระป่า งวดนี่ผมว่าผมว่าถือลอตเตอรี่แน่นอนเลย
ก็ไป ฟังน้ำกันเลยเนาะค่ะเนาะ
เออ
ผมคิดว่านี่หา
สำหรับคลิปนี้ก็
เออ
หาได้นี่ถือเลยที่นี่นี่ตัวนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเนาะ
เออ
ป้าดอีหลีได้ปู
สนใจจับเงินจับทองก็แอดไลน์
เออนั่น
ผม
เข้ามานะครับท่านผู้ชม
แล้ว
เดี๋ยวจะให้เบอร์ทางหน้าจอแล้วครับไปฟังน้ำกันกับปูเนาะค่ะเนาะ
นั่นแล้วยอดเลย เขาพูดเดียวเขานี่ใส่สองแสนบาทนี่รวม
ผมมันจะได้ไปเข้า ผมบ่ได้มา
วัดเขานี่ให้สี่หมื่นกว่านี่
ผมบ่ได้เข้าง่ายๆเด้อวัดนี่
เขาก็ ไป
ผมเถียงเถียงกับพระ
ถวายพระนี่เบิดสี่หมื่นกว่าเขานี่เขาก็จะพูดใจ
ครับ งวดนี้
ค่ะท่านผู้ชมกับเลขบัญชี
รางวัลที่หนึ่งแน่นอนผมผม
พอเออ
เลขเลขบัญชีทางวัดนะครับท่านผู้ชม
อีหลีเด้ผมมั่นใจเลยนะ
โครงการก่อสร้างเจดีย์พิพิธ